ส่งหัวใจหน่อย ไปแล้วครับ ขอบคุณนะครับรางวัลมอบไปกับน้องเต๋าครับเดี๋ยวให้จะได้ตลอดครับออกกันทั้งคืนเอาแล้วตอนนี้นางดำดงพยายามวิ่งตามนางเอนจี้ เอาแล้วไอ้นั่นหนี กลัว กลัวเฮ้ย เฮ้ยเต๋าตังล่วงกันเนอะ
นี่มึงหลุดมาจากศาลเดียวกันไหมเนี่ย
จำกูไม่ได้เหรอ
มึงใครเนี่ย
เอ้าคุณศรรามไง
คุณศรราม
อ่าฮะ
อันนี้มึงเพื่อนกูเหรอเนี่ย
อ่าฮะ
ไอเวนโดนงูเหลือมกินไอ้
อีพายกางเกงกู กางเกง
กูนึกว่างูเหลือมจะแดกมึง
หนีอะไรมาเนี่ยแองจี้
อีเนี่ย อีชุดเหลืองเนี่ยมันไล่ปั้มกูมาว่ะ
คนนี้เหรอ
เออ
เฮ้ยมึงไม่ชอบอ่ะดิ
กูไม่ชอบกูเป็นอย่างนี้ไง
เดี๋ยวกูจัดการเอง
มึงจัดการนะ
ไม่ต้องห่วงเพื่อน ไหวไหว
ไหวนะ
ไหวดิ
เออกูไปแล้ว
หนู
หนูไอ้หนูกลัวหนูไอ้ ไหนอะ
ไม่กูเรียกมึงอะหนู น่ารักจังเลยอะ
เป็นแมวได้เปล่า
ทำไมถึงอยากเป็นแมวอะ
แมวมันมีเวลาของมันน่ะ
เอ้า
แมวอ่ะมีเวลาของมัน
เออ
อย่างสมมติว่าตัวผู้มาร้องตอน6 โมงเย็นน่ะ
ตัวผู้ร้องตอน6 โมงเย็น
ใช่
มันร้องยังไงอะ ตัวผู้ร้องหาว
เออ
และตัวเมียล่ะ
ตัวเมียตอบเลย
ตัวผู้อยากได้กระทุ้งอีก ตัวเมียว่าไง ตัวผู้อยากจะได้สุดๆ ตัวเมียตอบรับยังไงล่ะทีนี้
เอาก็เอา
แมวที่ไหนร้องอย่างนี้เนี่ย
มันเริ่มดึกแล้ว
โอ้โหใส่ชุดสีอะไรเนี่ย
เอาสีนี่สี ทะโล
เอาไปทะโล่แต่เลย
สีเหลืองสีเหลือง
สีเหลือง yellow
เหลืองดอกคูณ
ว้าว ขออภัยคุณชื่ออะไรบอกที
ไม่รู้จักเมื่อกี้ทำไม
ก็อยากจะรู้คำพูดนิดหน่อยเป็นไร
ทำได้ดิไม่ได้ไม่ได้ไม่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 ได้
เอ้ย มึงร้องได้จริงปะเนี่ย
เอาใหม่ เอาแบบดีๆเลย
เอาแบบดีๆนะขออภัยคุณชื่ออะไรบอกที
ไม่รู้จักมักจีดูสิถามชื่อทำไม
ก็อยากจะรู้ถามดูนิดหน่อยเป็นไรถามแค่เนี้ย
ไม่ได้
ดำหนักหนา ขอโทษทีฉันมีธุระจะทำ
มึงได้ปะเนี่ย บอกฉันก่อนสักคำ ชื่อโปรดบอกมา อยากจะรู้เอ็นดูกี้อยากท่าโทคนสวยบ้าบ้าพูดจาไม่เพาะเลยเธอ โอ้ ละเนอ น้องเอ๋ยลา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 พ่อจะดุหรือเปล่าชอบกินเหล้าไหม
โอ้ย อันนั้นรักน้องพร กูก็จะไปยอยศพระลอให้ได้เนี่ย น่ารักจังเลย ขอกอดทีดิ
ไม่ได้ค่ะ
นิดนึง
ไม่ค่ะไม่ อากรรม
อุ้ยหัวติดหัวติด อุ้ยหัวติด
ไอ้บากรรม กับเมียสองแล้วยังจะมากับกูอีกเหรอ ไอ้บัดชดไอ้ชาชั่ว
เฮ้ยเฮ้ยกูหยุด
มึงไม่รู้จักพอเลยไม่มีความพอเลยกลางวงกลางวันมึงก็ไม่เว้น นี่มึงคนแล้วมึงก็สันเนี่ย
เต่ารู้โลกรู้
พอหลังอย่าพูดมาก
ทำไม
แม่งโอ้โหพอสองรอบกับเมียนะขึ้นมาก็ต้องมาแอคนะนี่พี่เต๋าเมื่อคืน มึงจะมาแอคใส่กูทำไม มึงกล้าพูดกับกูกูก็ต้องกล้าพูดกับมึงบ้าง
โอ้ สองรอบนี่เมื่อคืนตั้งสามรอบ
เฮ้ย กับเมียเหรอ
เช็ดอ้วกให้ลูก ป่วยอีกแล้ว
เช็ดอ้วกกับเมีย
นี่กูเห็นหน้ามึงยังเนี่ย
ยังไม่เห็น
ทำไมมันคันอย่างนี้อะ
เธอคันเหรอ
มันคันนะ
คันมากเปล่า
มันคันนะ
พี่ ฮะ
มันคันจริงๆนะ
จริงเหรอ
โอ้โหอีลิเกรู้มาก
หนูกำลังเดินหาไอ้นี่ ไอ้อะไรนะสมุนไพรแก้คันให้ค่ะ
มันคันนะมันคันทำไมมันคันอย่างนี้
มันคันมากไหมเล่า
คันมากเลย
แสดงว่ามันไม่ใช่เนื้อคู่ของหนูไอ้เนี่ย เสียเวลามากเลย
นี่ที่รักถ้าเธอหันมานะฉันขอจูบที
จูบทีเหรอ
จริง
ได้เลยฉันจะนับ1 2 3หันไปแล้วเธอก็มาจูบฉันเลยนะ
หันปุ๊บจูบปั๊บเลย
นับ 1 นับ2 นับ3
1 2 แม่
มาดิ
อ๋อ